สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะเอานะคะ มาพูดถึงว่า หลักฐานที่คนในหมู่บ้านเขาพูดถึงกันเนาะเกี่ยวกับไทม์ไลน์ที่ นะคะ ความจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านมาให้ฟังนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ เคยเชื่อมั่นนะคะ คุณนะคะ คุณคุณแตงโมว่างั้นเถอะค่ะ ก็คือตอนที่เราได้ติดตามข่าวตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณแตงโมแตงโมน่ะเอาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อหลักๆนะคะ ที่เราเคยติดตามช่วงช่วงนั้นที่สื่อยังยังยังคงนะคะไม่ได้ทะเลาะกับลุงนั่นแหละค่ะ ก็คือเราจะฟังมาตั้งแต่ต้นแหละค่ะว่าคนในหมู่บ้านเขาพูดคุยอะไรกันนะคะ เราก็เลยจะมาพูดข่าวสารเรื่องนี้เนาะนะคะ อันนี้อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะอยู่ติดถนนนะคะ ในในส่วนนี้เราก็เลยเอาออกมาพูดว่าความเชื่อมั่นของเรานะที่ติดตามข่าวทำไมเราจึงเชื่อมั่นว่าลุงไม่มีโอกาสทำหลาน ไม่มีเวลาที่จะไป เอาน้องออกจากที่ตรงที่น้องอยู่แล้วเอาไปขึ้น เอาไปปล่อยที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ลุงไม่มีโอกาสที่ทำในส่วนนั้น เพราะเราฟังข่าวมาตั้งแต่ต้น อยากให้คนที่ฟังข่าวแล้วก็มีใจอคติกับลุงพลป้าแตนเนี่ย ลองหันไปฟังข่าวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันต้นต้นของเรื่องนะคะ ก็คือช่วงแรกๆที่น้องหายแล้วก็มีการตามหากันเนี่ยนะคะ ว่าเกิดขึ้นกี่โมง อยากให้เปิดใจฟังเนาะเพราะว่าเราไปเห็นคอมเมนต์สารพัดที่มาเล็บเจพูดนั่นแหละคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือเราไม่ได้เห็นกับตา แต่เราไปคอมเมนต์ให้เขาให้ร้ายเขาปักปำเขาเนี่ย ว่าเขาต้องติดคุกว่าเขาต้องโดนประหารว่าเขาต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย คือความจริงเราไม่ได้เห็นกับตา ก็ไม่อยากให้เอาสิ่งนั้นไปพูดไปเขียน เพราะว่ามันจะเป็นกรรมติดตัวเรานะคะ ใครที่เคยเขียนก็ขออโหสิกรรมเขาซะ เพราะว่า อีกไม่กี่วันเนาะเราก็จะได้รู้ความจริงแล้วบางอย่างนะคะ คนที่ไม่ได้ทำผิดติดคุกมีมากมายเห็นไหมคะ แต่เมื่อเขากำลังต่อสู้ตามกระบวนการเนี่ย รอศาลท่านตัดสินก่อน แล้วก็ ลองฟังดูทุกๆคนที่ออกมาพูดเกี่ยวกับข่าวนี้ด้วยความเป็นกลางนั่นแหละค่ะ ที่ มายเลิฟ เจ ก็ได้นำเสนอหลายๆช่องช่องใหญ่ๆ ก็ได้นำเสนอเนี่ยคือช่อง YouTube นะคะ ที่ติดตามคดีลุงป้านี่แหละนะคะ เป็นช่องหลักช่องใหญ่ที่เขาเล่าข่าวเรื่องกับลุงป้าเนี่ยเขาก็เอามาเปิดเผยให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าและคนทั่วไปได้เข้ามาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังนะคะ คลิปที่ คุณแตงโมเคยเอามาพูดนะคะ ในช่องของข้อขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะของช่องอมรินทร์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ทุกคนเนาะ
ป้าแตงโมเนี่ย แกบอกกับเราเนี่ยนะฮะบอกว่าฉันยังคงย้ำคำเดิมว่าวินาทีที่ป้าแตงโมเจอพี่สดิ้งคุณผู้ชมฮะมันไม่ใช่ตอน เก้าโมงสี่สิบห้านึกออกไหมฮะคือสมมุติคุณผู้ชมฮะถ้าชมพู่หาย เก้าโมงสี่สิบห้า ตามที่สดิ้งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาเล่น TikTok และหันกลับมาปั๊บหาชมพู่ไม่เจอ แต่ตอนหลังพอพี่สดิ้งบอกพี่สดิ้งไม่ได้หลับเวลามันก็ต้องตีกลับไปหมดเลยฮะว่าแล้วจริงๆชมพู่ออกจากบ้านกี่โมงชมพู่ไปไหนคุณแตงโมมีความสำคัญตรงที่ว่าป้าแตงโมเป็นคนย้ำกับทางอมรินทร์ทีวีนะฮะว่า เขาเจอพี่สดิ้งเดินตามหาน้องเวลาประมาณสัก แปดโมงยี่สิบห้า แปดโมงครึ่ง ถามว่าป้าแตงโมแกมีหลักฐานอะไรป้าแกบอกแกมีหลักฐานเพราะแกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ฮะดังนั้นตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยบันทึกเวลาเอาไว้ได้คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ป้าแตงโมให้สัมภาษณ์กับเรามุมนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะปรากฏว่าอมรินทร์ทีวีเราย้อนกลับไปดูฮะในอดีตว่าป้าแตงโมเคยพูดเรื่องชมพู่หายตอน แปดโมงครึ่ง แปดโมงยี่สิบห้า แบบนี้บ้างไหมปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเราไปเจอข้อมูลเนี่ยนะฮะที่ป้าแตงโมเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันเพียงแต่มันแปลกเพราะป้าแตงโมแกดันพูดเนี่ยนะฮะครั้งแรกเลยที่แกให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวี สามสิบ มิถุนาหกสาม คุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะ สามสิบ มิถุนาหกสาม ตอนนั้นป้าแตงโมเนี่ยมีการบอกว่าป้าเนี่ยนะฮะเห็นทางด้านสดิ้ง ตามหาน้องเนี่ยประมาณสัก แปดโมงถึง เก้าโมง แต่พอล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยปรากฏป้าแตงโมแกบอกว่าแกจำได้ว่าสดิ้งหาชมพู่ตอน แปดโมงประมาณเนี้ย แปดโมงสามสิบห้า โดยประมาณ คือวันนี้พอเราย้อนเทปกลับไปดูมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะสุดท้ายคือน้ำหนักป้าแตงโมเนี่ยยังเชื่อถือได้ไหมทำไมรอบแรกป้าแตงโมไม่พูดให้ชัดล่ะตั้งแต่ สามสิบ มิถุนาทำไมเพิ่งมาพูดเวลาชัดๆวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเราทำเทียบเสียงของป้าแตงโมให้ฟังนะฮะตั้งแต่ สามสิบ มิถุนากับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมลองฟังสองเสียงเทียบเคียงกันดูหน่อยฮะ
ชมพู่หายวันนั้นแม่เข้าไปที่บ้านน้องชมพู่กี่โมง
สองสองโมงสามโมงแล้วขึ้นไปดูจ้ะ
ตอนนั้นรู้ข่าวว่าน้องหายจากใครแม่
จากสดิ้งน้องสดิ้ง
พี่สาวเขา
จ้ะ
เดินมาถามแม่
ไม่ได้ถามแต่เห็นน้องดิ้งเดินผ่านไปผ่านมาเลยน้องดิ้งหาอะไรคะ ภาษา คนไทยเนาะค่ะ แล้วก็น้องดิ้งว่าหาน้องชมพู่น้องชมพู่เดินลงมาไหม ป้าตั้งแต่สองโมงมานี้ป้ายังไม่เห็นน้องชมพู่เลย ก็เลยเออหารองเท้าหาอะไรขึ้นไปดูว่าเออน้องอยู่ตรงไหน เล่นอยู่ตรงนี้ก็มี
นี่ก็พาไปไปแล้ว
จ้ะแล้วก็ขึ้นไปดูเลย ไปสังเกตว่ามีรอยผู้ใหญ่ไหมรอยเดินผู้ใหญ่ไหม
จากยิง จี พี เอส นะคือเข้าบ้าน สองโมงลงประเทศไทยโทรทัศน์ลงประเทศไทยเลย แล้วก็ดูนาฬิกา นาฬิกาของป้ามันจะเร็วกว่าโทรทัศน์คือห้านาที ประมาณนี้ ก็เลยทานข้าวทานอะไรเรียบร้อย ก็ดูนาฬิกาอีกครั้ง ก็ สองโมง สามสิบ สามสิบแล้วก็เลยมานอนเปที่ที่ที่หน้าบ้าน ก็เลยคุยโทรศัพท์กับเพื่อน ว่าแกไปไหนวันนี้ไปวัดไหมไปอะไรไหม เห็นน้องดิ้งเดินผ่านไปผ่านมา แต่ว่าไม่ได้ดูอีก ไม่ได้ดูอีกช่วงที่คุยโทรศัพท์ แล้วก็น้องดิ้งตามหา แล้วก็
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นภาพสองที่กล้าระบุเวลาเนี่ยเป็นเพราะว่าเพลงชาติขึ้นแปดโมงคุณผู้ชมดูทางซ้ายพอเพลงชาติขึ้นออกทีวีแปดโมงตอนนั้นเนี่ยป้าฟังมันก็คือแปดโมงตรงแล้วป้ากลับมาจากสวนมาถึงบ้านแล้วหลังจากนั้นป้ามานั่งเปลที่หน้าบ้านป้าบอกว่าป้าจำเวลาได้อีกว่าที่มานั่งเปลเนี่ยตอนประมาณแปดโมงยี่สิบห้าเพราะอะไรเพราะป้าคุยโทรศัพท์มือถือป้ามันบันทึกเอาไว้ว่าป้าคุยโทรศัพท์แล้วหลังจากนั้นตอนแปดโมงยี่สิบห้าสดิ้งก็มาพอสดิ้งมาเสร็จปุ๊บตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าชมพู่หายแต่สดิ้งเลิกลักเลิกลักแถวหน้าบ้านป้าแตงโมป้าก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นสดิ้งก็เลยบอกเนี่ยป้าป้าเห็นชมพู่ไหมวันนี้แตงโมก็เลยบอกแสดงว่าถ้าดูเวลาที่ชมพู่หายยึดจากสดิ้งมันก็น่าจะอยู่ประมาณแปดโมงสามสิบห้าหรือแปดโมงสี่สิบเอาประมาณนี้มันบวกลบประมาณห้านาทีคุณผู้ชมฮะวันนี้ป้าแตงโมยังย้ำกับเราใหม่ด้วยว่าสิ่งที่ฉันพูดฉันไม่ได้โกหกเนี่ยนะฮะเพราะวันนี้เราขอดูเบอร์โทรศัพท์ เพราะป้าแตงโมแกบอกว่าแกมีหลักฐานที่แกเห็นสดิ้งเพราะตอนนั้นแกคุยโทรศัพท์อยู่เราก็บอกป้าแตงโมขอดูมือถือหน่อยปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะป้าแตงโมเนี่ยเขาบอกเอาจริงเขาให้ดูเลยนะแต่เขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยมาตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาวันที่ชมพู่หายมันลบหมดแล้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะป้าย้ำการใช้โทรศัพท์ของป้าอ่ะเราก็เลยทำเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมดูฮะว่าป้าแตงโมเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์โทรหาเพื่อนเขาคุณผู้ชมดูช้าๆนะฮะเขาโทรไปหานางละมุดนางละมุดเป็นนามสมมุติอีกเหมือนกันเขาโทรไปหานางละมุดตอนประมาณ
นี่แหละค่ะนะคะ ทุกคนฟังแล้วเป็นไงบ้างคะ นี่คือความจริงจากปากชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า มายเลิฟ เจ เจ จะเอาคนที่ คุณแตงโมโทรหาเนี่ยที่นามสมมุติว่าคุณละมุดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาเปิดให้ฟังในคลิปหน้านะคะว่าสองคนนี้เขาพูดคล้องจองกันแบบไหนทั้งๆที่ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกัน คือ สัมภาษณ์กันก็คนละที่นะคะ แต่คำตอบก็คือ คำตอบเขายืนยันในไทม์ไลน์ว่าน้องหายตอนกี่โมงนะคะ แล้วมีการ เดินหากันกี่รอบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันในคลิปหน้านะคะ เนี่ยแหละค่ะในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ เลยเอามาเปิดให้ฟังว่าที่ มายเลิฟ เจ เจ บอกเสมอว่า มายเลิฟ เจ เจ เชื่อคุณแตงโมเพราะอะไร เพราะมีการมีโทรศัพท์คุยโทรศัพท์นะคะ ถ้าเอาโทรศัพท์ของคุณแตงโมไปเนี่ย ถ้าระหว่างที่ คุยโทรศัพท์แล้วถามว่าน้องสดิ้งหาอะไรเนี่ย เขาจะได้เห็นว่า นะคะ ไทม์ไลน์ตอนนั้นน่ะ น้องหายกี่โมง มันจะอยู่ในโทรศัพท์ของคุณแตงโมนั่นแหละค่ะ ถ้าตอนที่กำลังโทรอยู่น่ะและถามหาถามน้องสดิ้งนะว่าน้อง หาอะไรอยู่น่ะ มันจะต้องมีอยู่ในคำคำพูดโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ นอกจากว่าวางโทรศัพท์ไปแล้ว แล้วถึงถามน้องนั่นแหละค่ะคำถามที่ถามน้องน่ะ ถึงจะไม่ได้ออกมาในโทรศัพท์นะคะ เนี่ยแหละค่ะก็คือความจริงจากปากคนในหมู่บ้านนะคะ คลิปนี้ก็ฝากนะคะ ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะนะคะ ใครที่ติดตามลุงใครที่พอมีกำลังก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ให้กำลังใจลุงป้านะคะ ตามกำลังของเราเนาะอย่าเกินตัวนะคะ ไม่มีดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเนาะก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพีทของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์กันเนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็ เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ และก็ทุกๆคนนั่นแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะเอาข่าวของคุณแตงโมมาเล่าให้ฟังต่อ ในการโทรหาคุณละมุดนามสมมุตินะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ